สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
วิธีกู้แรงม้าเครื่องยนต์ให้เหมือนรถใหม่ ด้วยงบไม่เกิน 3,000 บาท รถยนต์นะครับ เมื่อใช้ไปนานๆก็ย่อมมีการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา คนที่ใช้รถมานานหลายปี อาจจะรู้สึกว่าทำไมเครื่องยนต์มันอืดลงกว่าเดิม เร่งไม่ทันใจเหมือนสมัยถอยป้ายแดงออกมาใหม่ๆ แต่รู้กันไหมครับว่ามันมีวิธีกู้แรงม้าให้กลับมาแรงเหมือนเดิมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมขอแนะนำง่ายๆ 3 เรื่องที่ควรเปลี่ยนเพื่อเรียกกำลังเครื่องยนต์รถเก่า ให้กลับมาแรงเหมือนรถใหม่ จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
1. น้ำมันเครื่องไส้กรอง งบประมาณ 1,000 จนถึง 2,500 บาท หากเป็นรถที่ใช้งานไม่เกิน 100,000 กิโลเมตร ก็มักจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะประกันอยู่แล้วนะครับ แต่หากพ้นช่วงรับประกันแสนโลขึ้นไป บางคนอาจจะละเลยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดทำให้น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพ และมีสิ่งสกปรกติดค้างอยู่ในห้องเครื่อง รวมถึงไส้กรองน้ำมันเครื่องที่ช่วยดักจับสิ่งแปลกปลอมจำพวกโลหะ ช่วยป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ในระยะยาว ดังนั้นนะครับจึงควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและไส้กรองน้ำมันเครื่องเมื่อถึงกำหนด โดยปกตินะครับก็จะมีระยะทุก 10,000 กิโลเมตร เนื่องจากสารชะล้างเขม่าในน้ำมันเครื่อง จะช่วยลดคราบยางเหนียวที่ติดอยู่ในห้องเครื่อง ส่งผลให้เรียกกำลังกลับคืนมาได้ครับ 2. ไส้กรองอากาศ งบประมาณตั้งแต่ 300 จนถึง 1,000 บาท เครื่องยนต์สันดาปนะครับที่ใช้กันโดยทั่วไปจำเป็นต้องได้รับปริมาณอากาศที่เพียงพอสำหรับการจุดระเบิดอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นนะครับไส้กรองอากาศที่มีการอุดตันของฝุ่นจนไม่สามารถถ่ายเทอากาศได้ดีจะส่งผลให้เครื่องยนต์ลดลง เราจึงควรเป่าหรือเปลี่ยนไส้กรองตามที่เห็นสมควร รวมถึงนำเศษใบไม้ที่อาจอยู่ในกล่องไส้กรองอากาศออกมาให้หมดเพื่อให้เครื่องยนต์ได้รับอากาศอย่างเต็มที่ครับ 3. หัวเทียน งบประมาณอันละ 60 จนถึง 800 บาท หัวเทียนในเครื่องยนต์เบนซินนะครับมีหน้าที่ในการจุดระเบิด ในเครื่องยนต์ดีเซลไม่มีหัวเทียนนะครับซึ่งหัวเทียนเมื่อใช้ไปนานๆจะมีการสึกกร่อนบริเวณแกนและเขี้ยวทำให้หัวเทียนจุดประกายไฟไม่สม่ำเสมอส่งผลให้เครื่องยนต์สะดุดกำลังเครื่องยนต์ตกและกินน้ำมันมากขึ้น ดังนั้นนะครับเมื่อรถมีอาการที่ว่านี้ก็ควรเปลี่ยนหัวเทียนได้แล้วเมื่อการจุดระเบิดกลับมาสมบูรณ์ก็จะทำให้กำลังเครื่องมาได้เต็มที่ไงล่ะครับ รู้แบบนี้แล้วหากใครมีอาการเร่งไม่ขึ้น เครื่องอืดกินน้ำมันมากกว่าปกติ ประกอบกับห่างหายจากการเข้าศูนย์ หรืออู่ซ่อมรถมานาน ลองเปลี่ยน 3 สิ่งที่ว่าจะช่วยให้รถกลับมาแรงเหมือนเดิมได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม ราคาที่ผมบอกไปนั้นเป็นราคาประมาณการนะครับ บางอย่างในรถบางรุ่นอาจจะมีราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ยังไงเรื่องนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ